เจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร เมื่อตอนเจ้าไป เจ้าก็ไปมือเปล่าเช่นกัน กราบสวัสดีแมวปะโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคเนียทุกทุกท่านสกิดข่าวสามก็กลับมาพบมาเจอมาเจอกับพ่อแม่พี่น้องบองปะโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคเนียเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับสังคมชาวไทยนะครับเนาะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับช่องสกิดข่าวทีมงานสกิดข่าวของเรานะครับนอกจากจะให้ความรู้นะครับความสนุกสนานยังให้ความบันเทิงแก่ทุกๆท่านเตือนสังคมชาวไทยให้รับรู้โดยทั่วกันนะครับเนาะเอามาอีกแล้วท่านผู้ชมซาร่านะครับก็เรียกว่าดิ้นนะครับเหมือนหมาถูกน้ำร้อนท่านผู้ชมนึกภาพตามนะครับเห็นหมามาแล้วน้ำร้อนสาดมันจะดิ้นพุ่นพ่านพุ่นพ่านนะครับท่านผู้ชมก็คือนะครับ ศูนย์ข่าวภาคสนามของผมนะครับเขาส่งข่าวมานะครับบอกว่าโอ้โหซาร่า เธอทำไม ดิ้นได้ขนาดนั้นนะครับแล้วก็เขาฝากบอกด้วยนะครับให้ไปเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองใหม่ด้วยนะครับเขาเรียกว่าอะไร สำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุล นี่ ตัวตนที่แท้จริงของผมนะครับเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับเขาก็จะได้เห็นแต่นะครับนางซาร่านะครับท่านผู้ชมก็คือนางซาร่านะครับเขา ใช้กริยาท่าทางที่แรกนี่โอ้ยสุเพาะเรียกไม่สุเพาะนี่สุภาพนะครับสุภาพเหมือนผ้าพับไว้ตอนนี้นะครับซาร่าท่านผู้ชม <laughs> ผ้าที่พับไว้สวยๆงามๆป่นปี้ยี่ยำไปหมดเพราะอะไรเพราะตัวเองครับเป็นคนทำตัวเองเป็นคนเริ่มตัวเองเป็นคนก่อปากนะครับบอกว่านะครับไม่เปิดสร้างรายได้หรอกนะครับเอออยากจะพบปะเพื่อนฝูงมันก็พูดได้สิครับเออมีผู้ติดตามไม่ถึง ห้าร้อยเออจะไปเปิดอะไรนะครับเวลาทำคลิปหรือว่าถ่ายทอดสดมีคนดูสามคนสี่คนเนี่ย ชาตินี้ก็ไม่ได้ไม่จำเป็นหรอกต้องพูดคำนั้นนะครับเมื่อถึงเวลาน่ะนี่จะบอกให้นางฟ้านะครับทีมงานสกิดข่าวของเรานะครับนางฟ้าซาตานสกิดข่าวเจ็ดนี่คนนี้เขาเรียกว่าจริงผู้ติดตาม สองหมื่น ทำคลิปออกมาเป็นหมื่นๆนี่เขาประกาศว่าเขาไม่สร้างรายได้ นี่เขาเรียกว่าคนจริงนะครับคนจริงคนที่เขาอ่ามีเขาเรียกว่าครบทุกสิ่งทุกอย่างผู้ติดตามครบแล้วนะครับยอดชั่วโมงครบแล้วแถมนะครับออกคลิปมานะครับท่านผู้ชมโอ้โหไฟ ไฟดับฟ้าแลบ <laughs> นี่ ซาร่าเธอต้องต้องพัฒนาตัวเองใหม่นะการที่เธอออกมาแบบนี้นะครับซาร่าอืมเชื่อว่าเธอดูอยู่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยซาร่ายิ้มยิ้มยิ้มอย่าเครียดมากอย่าเครียดมากดิ้นไปมันก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรเธอเข้ามาเนี่ยหนึ่งแหละเธอหวังนะครับ ผู้ติดตามสองนะครับอยากให้คนไปดูคลิปให้ตัวเองนะครับโด่งดังในโลกโซเชียลแต่เธอมาผิดทางเธอต้องไปเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่นะไปปฏิบัติตัวใหม่อย่าปฏิบัติตัวแบบนี้นะครับการที่เธอออกมานี่เธอโอ้โห เห็นนู่นเห็นนี่ก็จะเอาเอาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอืมเอาไหมคนที่อยู่เนี่ยอืมจะเซิง เซิงเหล่นซื่อๆดอกอืมไม่บ่เซิงดอกเว้ยปากบ่ดี <laughs> ด่ากูทำไมก็ไม่รู้ <laughs> มันก็สมควรแหละครับเออที่เขาต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์เธอเพราะว่าอะไร ครับเธอทำอะไรที่มันแบบ มันมันไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับเออก็คือมันรวยเกินนะครับผมจะบอกอะไรให้นะครับศูนย์ข่าวภาคสนามของผมนะครับที่อยู่ประเทศอังกฤษครับเขารายงานมานะครับนางซาร่านะครับท่านผู้ชมยังขอตังผัวใช้อยู่ฉะนั้นนะครับคุณอย่าวังเวอร์อลังการบอกว่าตัวเองนะครับมีเงินเป็นโอ้ยหลายหลายร้อยล้านนะครับท่านผู้ชมน่าจะหลายร้อยล้านเพราะว่าอะไรเธอบอกว่านะครับที่ดินน่ะเขาขายกันครับหนึ่งล้านแปดแสนเธอพูดว่าแค่ล้านแปดเอง พูดได้ยังไงครับตังล้านนะครับเออมึงยังขอตังผัวมึงใช้อยู่แล้วมึงบอกว่าแค่ล้านแปดนี่นะ <laughs> มึงเอาอะไรมาพูด <laughs> มึงไม่อยากอายเจ้าของเหรอเออเท่านั้นยังไม่พอนะครับเออญาติตัวเองยังไม่ตายนะครับยังไปกุข่าวว่าญาติตัวเองตายมึงก็บาปหนาสากันจริงๆนะอีปอบนะครับเออคือไป ไปแช่งให้ญาติตัวเองครับที่เท่ามีชีวิตอยู่นะครับบอกว่าไปงานศพอืมมึงก็ถ่ายรูปลงสิมึงไปงานศพมึงไปตรงไหนเอออีหานี่เออได้จักบาทเนี่ย <laughs> ไม่เอานะครับไม่เอาโตแล้วนะครับโตแล้วจริงๆนะครับอย่าไปทำเรื่องแบบนี้เลยนะครับมันไม่มีประโยชน์หรอก ถึงแม้นะครับ ตัวเองนะครับจะโด่งดังในโลกโซเชียลจริงๆสมมุตินะครับมีตัวตนในโลกโซเชียลแต่ว่านะครับมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเมื่อสังคมชาวไทยเขารู้ว่าเธอเป็นยังไงสภาพการเป็นอยู่ยังไงนะครับนี่ออกมาทำคลิปแบบนี้ขอโทษสังคมเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไปถ่ายคลิปแล้วก็หันหน้าเข้าไปหาป่าหันไปหาส้นตีนอะไรคนก็ดูอยู่ตรงนี้ <laughs> อย่าหันไปทางโน้นหันออกมานะครับมันต้องทำแบบนี้อยากมีตัวตนในโลกโซเชียลมันต้องทำแบบนี้นะครับไม่ใช่หันเข้าป่าแล้วก็ไปด่าแบบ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 เนี่ยเห็นไหม บอกตรงสันดานคุณมันเป็นอย่างนั้นมาตั้งนานแล้วคุณไม่อย่าอย่ามาเอ่อเรียกว่าแฉพฤติกรรมให้ตัวเองครับดูดีนะครับเออรักใครรักจริงมึงไม่มีใครรักมึงหรอกขนาดตัวเองมึงยังไม่รักเพราะว่าอะไรมึงยังฆ่าตัวเองมึงอยู่ เพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมจะบอกให้มันมีคลิปเขาเรียกเรียกคลิปอะไรนะเรียกแชทดีกว่าอ่าแชทนะครับแชทไลน์นะครับประชาชนส่งเข้ามาหาผมเยอะมากนะครับการที่อีซาร่านะครับท่านผู้ชมมันเข้าไปหาใครเนี่ยนะครับหนึ่งแหละนะครับมันจะแนะนำนะครับให้พวกเรานะครับไปทำพาสปอร์ตนะครับถามหน่อยครับพาสปอร์ตไปทำฟรีได้ไหมนะครับผมคนนึงแหละทำนะครับแต่ผมไม่ได้ทำไอ้ตามที่อีซาร่ามันบอกนะครับคือนางซาร่านะครับ คือคบใครรู้จักใครเนี่ยนะครับเขาจะบอกแนะนำจะเชิญชวนนะครับไปเที่ยวประเทศอังกฤษกูถามหน่อยนะปัญญามึงยังไม่มีมึงจะหาคนทั้งประเทศเนี่ยไปเที่ยวประเทศอังกฤษนะเออมึงต้องไปขออนุญาตผัว ผัวตัวเองนะครับพาคนไปไปขอขออนุญาตสามีอีชั้นก่อนนะสามีอีชั้นเนี่ยจะได้ทำหนังสือเชิญอย่านะครับท่านผู้ชมท่านใดรู้เรื่องนี้นะครับได้ได้เจอได้เจอคนประเภทนี้นะครับอย่าได้ไปทำหนังสือเดินทางไปเด็ดขาดเพราะว่ามันไม่ได้ทำฟรีนะครับผมทำมาหลายปีแล้วแหละท่านผู้ชมแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่มันนานแล้วท่านผู้ชมที่ผมทำท่านผู้ชมผมจะไปเทศประเทศฝรั่งเศสนะครับอันนี้บอกตรงว่าจะไป ตอนแรกจะไปทำงานด้วยนะครับพักหลังๆผมว่าผมไปเที่ยวดีกว่านะครับเนาะพี่มาร์ทนะครับที่มาประเทศไทยมาบ้านผมนี่แหละ เขานะครับ เชิญไม่เป็น ซึ่งเขาไม่เคยนะครับไม่เคยเชิญใครไปแต่ว่านะครับเขาอยากจะให้เราเนี่ยไปนี่คนนี้คนจริงแต่เขาทำไม่เป็นเฉยๆนะครับฉะนั้นนะครับผมถึงทำหนังสือเดินทางช่วงนั้นนะครับผมจะไปทำงานจริงๆนะครับช่วงนั้นนี่อ่าเป็นช่วงที่อ่าโรคระบาดเข้ามาในเมืองไทยนะครับท่านผู้ชมนะครับเมื่อสามปีที่แล้วนะครับผมทำไว้นะครับไปทำกับช่องสกิดข่าวสิบเอ็ดนั่นแหละเราไปทำอ่าไปทำพร้อมกันเผื่อมีเวลามีโอกาสเราอาจจะได้ไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสนะครับเนาะเพราะว่าทางทางโน้นครับเขาพร้อมทุกอย่างแต่ว่าเขาเชิญคนน่ะเขาเรียกว่าทำหนังสือเชิญน่ะท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนาะทำหนังสือเชิญก็มีคนแนะนำแต่ว่าพี่มาร์ทเองครับเขาไม่ทำไม่เป็นเลยนะครับก็เลยอยากจะถามคนไทยนะครับว่าคนไทยเขาทำกันยังไงเชิญคนไทยเนี่ยนะครับไป ไปเที่ยวต่างประเทศเขาทำกันยังไงนะครับเนาะก็มีหลายๆคนบอกเข้ามาแต่ว่านะครับครั้นผมจะไปคุยกับพี่มาร์ทนะครับท่านผู้ชมแกคุยภาษาไทยได้อยู่แต่ว่าต้องคุยช้าๆแล้วเรื่องพวกนี้ท่านผู้ชมเขาไม่ค่อยเข้าใจท่านผู้ชมคือคือเขาพูดได้นะครับแต่เขาไม่ค่อยเข้าใจอะไรเยอะแยะนะครับฉะนั้นนะครับผมทำทำจริงๆครั้งนั้นน่าจะหมดอายุไปแล้วมั้งนะครับมันหลายปีแล้วนะครับเนาะแล้วก็นะครับมีการเสียเงินแล้วก็เสียเวลาไปที่อะไรนะขนส่งสายใต้ล่ะมีตรงนั้นน่ะข้างบนชั้นสองน่ะนะครับผมไปทำตรงนั้นที่กรุงเทพนะครับท่านผู้ชมก็บอกทุกท่านนะครับอย่าไปเสียสตุ้งสตังค์ให้กับคนเหล่านี้นะครับถ้ามันยังไม่เปิดหน้าเปิดตามันยังไม่มาคุยยังไม่มากินข้าวกับเราแม้กระทั่งคนที่กินข้าวด้วยนะครับยังนะครับยังหลอกนะครับท่านผู้ชมภาษาอะไรนะครับหน้าตามันก็ไม่เห็นผมบอกว่าผมจะนัดเจอมันตรงนู้นนะครับพอมันจะไปอยู่ตรงนู้นพอผมไปถึงตรงนู้นมันก็บอกว่ามันไปอยู่ตรงนู้นนะครับพอเราจะไปตรงนู้นมันก็บอกว่าไปตรงนี้ มันเต้นคือยังกบนี่ท่านผู้ชมเออที่จริงแล้วผมไม่ได้ไปหรอกนะครับผมไม่ได้ไปนะครับผมดูพฤติกรรมของคนก่อนว่าคนน่ะมันจะมีความแน่จริงแค่ไหนนะครับตัวผมอยู่เพชรบูรณ์นะครับแต่ผมหลอกว่าผมอยู่กรุงเทพท่านผู้ชมเออวัดชนะสงครามเนี่ยป่าขี้ผมทั้งหลังเนี่ยผมเปิดร้านอาหารอยู่นั่นสามปี ผมรู้หมดว่าคุณจะไปยืนอยู่ตรงไหนถ้าคุณบอกว่าคุณไปยืนอยู่ตรงนั้นผมถามหน่อยเนี่ยตรงที่คุณยืนน่ะมันคืออะไรบอกผมหน่อยคุณอธิบายได้ไหมอธิบายไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณเพิ่งมาเพิ่งเคยเห็นนะครับรู้อยู่ว่าวัดชนะสงครามเนี่ยแต่คุณไม่รู้หรอกว่าเราเนี่ยเป็นคนพื้นที่ตรงนั้นผมขายของอยู่นั้นเปิดร้านอาหารอยู่ตรงนั้นทำไมผมจะไม่รู้นะครับฉะนั้นนะครับนางซาร่าเต้นปันกบนะครับท่านผู้ชมเต้นปันกบเออแล้วก็มาบอกนะครับว่าอะไรเอาตังค์มาให้คนไทย มึงเอามาให้เขาทำไม ฮะมึงต้องการอะไรทำไมเอามาให้เขาเพราะอะไรมึงถามตัวมึงเองมึงเพราะอะไรมึงอยากได้อะไรนะครับเงินสามพันน่ะที่พี่อัดนะครับได้ไปน่ะการที่มึงโอนมามันก็ไม่ใช่ชื่อมึงแล้วมึงจะไปทวงได้ยังไงนะครับมึงต้องเอาชื่อมึงนะครับอีฮาเออด่ามึงจากบาทในภาคกีมึงเข้าใจบ่มึงต้องเอาชื่อตัวเองมึงอย่าบอกเลยอุ้ยเอาตังเอาตังโอนไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาจะชื่อรู้ชื่ออีฉันแล้วมึงอยากจะมีตัวตนในโลกโซเชียลแล้วมึงกลัวคนรู้มึงไม่ต้องมาทำหรอก จักบาทอีภาคีมึงเนี่ยเออเดี๋ยวเอาตังสดไปให้เขาพ่อบอกว่าเออเอาตังสดไปหน่อยเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนั้นเออที่มึงมัดเอ่อ เอ่ออะไรนะมึงจะเอาลูกทัวร์มรณะของมึงน่ะไปน่ะไปเที่ยวนู่นน่ะที่จังหวัดสกลนครน่ะเข้าใจไหมเออพอพอตกลงกันนะเอาเงินสดไปก็ได้เออเราจะได้ไปเห็นไปไปพูดไปคุยกันเอาไปมาไม่เอาดีกว่าเออยังไม่ถึงเวลามันเหลือตั้งหลายเดือนแล้วมึงมานัดหาที่แตกอะไรนะครับสมมุติว่าผมไปจริงๆท่านผู้ชมผมก็ต้องเสียเวลาเวลาผมก็เลยไปแบบทิปๆเพราะมันทิปมาผมก็ทิปกลับท่านผู้ชมเพราะอะไรมันทิปมามันมาแบบไม่มีไม่มี ไม่มีตัวตนนะท่านผู้ชมผมก็ไปแบบไม่มีตัวตนนะอยู่อยู่เพชรบูรณ์นี่แหละอยู่นี่แหละตรงต้นไม้นี่แหละ <laughs> แต่ว่าผมเนี่ยครับผมเนี่ยนะครับหลอกมันเหมือนกันนะครับว่าผมอยู่กรุงเทพแล้วที่มันไปอยู่ตรงที่มันเล่าให้ผมฟังเนี่ยตรงไหนบ้างนะครับที่ผมไม่รู้จักนะครับในกรุงเทพเพราะว่าผมอยู่กรุงเทพนะครับยี่สิบห้าปีนะครับผมรู้หมดนะครับว่าแหล่งสถานที่ตรงไหนมีที่ท่องเที่ยวบ้างในกรุงเทพนะครับฉะนั้นนะครับตัวผมเนี่ยอยู่กรุงเทพยี่สิบห้าปีผมเจอคนหลอกหลอก จนนะครับท่านผู้ชมผมรู้หมดทุกวิถีทางนะครับคนไหนที่จะเข้ามาหาผมเข้ามาด้วยความจริงใจหรือว่าเข้ามาแกล้งมาหลอกมาล่อเนี่ยไม่ได้กินนะครับไม่ได้กินเด็ดขาด ไปเรียนมาใหม่นะ มันไม่เนียน นะซาร่าไปฝึกไปฝนนะครับถ้าจะเป็นอ่าแก๊งมิจฉาชีพจริงๆซาร่าต้องไปฝึกไปฝนไปเรียนนู่นไอ้ที่เขาไอ้นั่นก็ยังยังไม่เนียนในพวก call center น่ะยังไม่เนียนครับมาเจอผมสินะครับมาเจอผมนี่ <laughs> call center นะครับมาเจอผมหงายท้องทุกคนนะครับผมจะบอกตรงๆมึงจะมาวิธีไหนมึงก็ไม่พลาดนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตว่าผมนะครับจะบันทึกเสียงพวก call center ไว้แล้วก็เอาไปลงในคลิปนะครับฉะนั้นนะครับอ่ามาสิคราวนี้โทรศัพท์มานะครับอิซาร่าเดี๋ยวกูจะบันทึกเสียงมึงให้นะครับว่ามึงมึงจะไปอีทางไหนนะครับฉะนั้นนะครับบอกสังคมชาวไทยนะครับไม่ใช่แต่เป็นอิซาร่าที่ออกมาดิ้นนี่นะครับจะมีรายต่อไปแล้วก็อิซาร่ามันจะโผล่มาทุกปีในช่วงเทศกาลบวงสรวงองค์ปู่ปริจิตรนะครับที่จำปาดงนะครับเนาะแล้วก็อาจจะมีบวงสรวงงานทั่วทั่วไปท่านผู้ชมให้ระวังนะครับอาจจะมีพวกนี้เข้าไปนะครับเข้าไปแล้วก็จะไปปั่นให้ท่านนะครับเสียสตุ้งสตังค์อันนี้ผมก็ต้องไม่ยอมท่านผู้ชมไม่ยอมก็คือไม่อยากให้คนไทยนะครับโดนคนไทยด้วยกันนะครับหลอกกันเองท่านผู้ชมไม่ใช่คนต่างชาติมาหลอกเรานะคนพวกเดียวกันน่ะหลอกกันเองแม่งโคตรจังไรจริงๆพวกห่าหมดนี้นะครับฉะนั้นนะครับมันจะไปตายไหนก็ปล่อยมันไปนะครับมึงอยากจะไปนู่นจำปาดงมึงก็ไปมึงไม่ต้องไปชวนเขาหรอกนะครับไม่ต้องไปชวนประชาชนนะครับไปเองนะครับอยากเอาตังไปให้ใครไปมอบให้ใครมึงไปเองมึงไม่ต้องพูดมึงเงียบๆมึงไม่ต้องบอกอุ้ยฉันจะเอาตังค์นี่นะไปให้เนี่ยเออเออในงานพิธีนะครับไปให้ลุงพลป้าแตนเป็นล้านอีฮา เออ พ่อแม่มึงน่ะอดอยากจะตายมึงเอาไปให้พ่อแม่มึงกินหรือเปล่าอีภากีมึงนะครับเออมึงยังจะไปให้เขาอีกตัวเองยังอดอยู่ทำบุญน่ะทำได้ทำให้มันอยู่ในกรอบเขตกรอบที่เราพอทำได้ไม่ได้ไปหวงไปห้ามหรือว่าจะไปให้คนนู้นคนนี้แต่ตัวเองเนี่ยยังขอตังผัวใช้อยู่พ่อแม่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยหาเช้ากินค่ำเออสงสารเขาด้วยนะครับสงสารเขาด้วยอย่าไปทำแบบ จนแล้วยังอยากจะรวยน่ะ มันไม่รวยหรอกนะครับเนาะอืมเพราะว่ามันรวยปลอมนะครับ อย่านะอย่าคิดเถียงนะมึงลองไปทบทวนตัวมึงดูดีๆท่านผู้ชมต้องขอประทานอภัยนะครับเนาะข่าวนี้นะครับมันจะเป็นทั้งแบบการตอบโต้กันระหว่างซาร่ากับผมแล้วกับพี่อัด นะครับอ่าแล้วสังคมเข้ามาดูผมเชื่อว่าสังคม หลายๆคนอาจจะได้ความ ได้ความรู้นะครับแล้วก็ได้ได้ประโยชน์ออกไปด้วยเพราะว่าเผื่อจะเจอคนพวกนี้กรณี การหลอกลวงในโลกโซเชียลเนี่ยมันเยอะนะครับมันเยอะมากๆให้ระมัดระวังถ้าใครหลงกลใครพลาดนะครับเสียตังค์นะครับอ่านะครับปล่อยให้มันตายอยู่นั่นแหละมันต้องมาหรอกมึงอยู่นั่นแหละมาก็มาอยากจะมาเที่ยวกูเชื่อว่านะมาเที่ยวมึงกล้าถ่ายหรือเปล่ามาถ่ายคลิปคู่กันหรือเปล่าไปไหมงานบวงสรวงมาถ่ายคู่ยืนคู่กันออกกล้องด้วยกันนะกล้าเปล่าบอกตัวเองเลยอีฉันเนี่ยซาร่านะที่คุณเอ่ยถึงฉันเนี่ยซาร่าเนี่ยเออฉันนี่แหละฉันร่ำรวยแล้วกล้าปะล่ะอ่ากล้าไหมจะยกมือไหว้เลยถ้าเจอนะครับ กูว่ามึงไม่กล้าหรอกอีนี่นะครับมึงไม่กล้าหรอกเพราะว่าอะไรมึงสร้างวีรกรรมไว้เยอะนะครับเออคนที่มึงไปบอกบอกเขาไว้แหละนะครับ <laughs> เขารู้หมดแล้วนะครับรู้หมดรู้ฮอดอ่าไลน์ชื่ออะไรนะครับเออนะครับส่งมาอะไรบ้างอะไรบ้างเขาแชร์กันหมดในโลกโซเชียลถึงแม้ไม่อยู่ในโลกโซเชียลอยู่ในโลกลับๆก็แชร์กันเยอะนะครับเนี่ยมาหาผมเยอะมากเลยนะครับในในโลกลับๆนะครับก็คือไลน์ส่วนตัวนะครับเขาส่งมาเขาเล่าให้ฟังเขาเล่าแล้วเขาก็ขำมึงมึงรู้สึกคำว่าอายบ้างไหม ท่าน <laughs> ผู้ชมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายปูนปูน